หากตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ นับตั้งแต่ดาบิด เดเกอา นายด่านชาวสเปน ผลัดถุงมือออกจากโรงละครแห่งความฝันหลังหมดสัญญากับทีมไปช่วงหน้าร้อนปี 2023 ระหว่างนั้นเองก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายครับ โรงละครแห่งความฝันยังเหมือนเดิม ดาบิด เดเกอา ก็ยังคงมีสถานะเป็นตำนานบทหนึ่งในใจของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหลังจากเวลาล่วงเลยผ่านไป 2 ปีที่สุดแล้ววันนี้ดาบิด เดเกอา ก็ได้มีโอกาสกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้ง แม้ไม่ใช่ในฐานะผู้เล่นของยูไนเต็ด แต่เขายังคงเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสีแดงแห่งนี้เสมอในความรู้สึกของแฟนๆ 18:45 น.ตามเวลาช่วงหัวค่ำบ้านเราวันนี้ กับเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเกมสุดท้ายของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก่อนเดินหน้าเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ 2025-2026 อย่างเป็นทางการ สโมสรฟิออเรนติน่าคู่แข่งวันนี้อาจจะไม่ได้พิเศษอะไร แต่ไฮไลท์ที่ยกระดับให้เกมนี้ถูกปักหมุดจากเหล่าเลดอาร์มี่ให้ตีตั๋วเข้ามาดูหนีไม่พ้นการกลับมาสู่บ้านอีกครั้งของดาบิด เดแกอาด้วยตลอดช่วงเวลา 12 ฤดูกาลที่เจ้าตัวรับใช้สโมสรผ่านโมเมนต์ที่มีทั้งความสุขสมหวังและความยากลำบากของยุคสมัยหลังเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันโดยเฉพาะทศวรรษที่ผ่านมากับบางฤดูกาลที่เจ้าตัวเคยผลิตผลงานสุดยิ่งใหญ่ถึงขั้นคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรหรือที่เรียกกันว่ารางวัลเซอร์แม็กซ์บัตบี้ Player of the Year ได้ถึง 3 ฤดูกาลติดต่อกันและ 4 สมัยในรอบ 5 ปีติดเมื่อนับรวมที่ได้มาในช่วงซีซั่น 2017-2018 บ่งสะท้อนคุณค่าในตัวเองว่านี่คือผู้เล่นที่ช่วยเซฟสโมสรไม่ให้ตกต่ำไปกว่าที่เป็นเมื่อมองว่ามาตรฐานของทีมในหลายปีที่ผ่านมานั้นย่ำแย่เลวร้ายเพียงใดผมจะกลับมาบ้านของเราประโยคสั้นๆคือสิ่งที่ดาบิด เดแกอาทวิตลงในบัญชีออนไลน์ส่วนตัวของเขาพร้อมแท็กหาทั้งบัญชีทางการของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรวมทั้งแท็กหาซี้ของเขาในทีมชุดปัจจุบันนั่นก็คือบรูโน่ แฟร์นันเดสเกมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับฟิออเรนติน่าจึงไม่ใช่แค่เพียงเกมอุ่นเครื่องธรรมดาทั่วไปเพราะวาระพิเศษนี้ก็มีการยืนยันออกมาจากทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้วนะครับว่าเกมในช่วงหัวค่ำวันนี้สโมสรจะมีการจัดพิธีการก่อนเกมจะเริ่มเพื่อเป็นเกียรติให้กับดาบิด เดแกอาอย่างเป็นทางการสักทีหนึ่งหลังออกจากชายคาแห่งนี้ไป 2 ปีโดยที่ยังไม่มีโอกาสได้ร่ำลากันให้สมฐานะเลยหากจะเรียกว่านี่คือเกม Testimonial Match นัดหนึ่งของตำนานก็คงไม่ผิดนักนะครับและมันย่อมเป็นเกียรติที่ดาบิด เดแกอาคู่ควรอย่างยิ่งครับที่จะได้รับมันตอบแทนสิ่งที่เขาทุ่มเทให้กับสโมสรแห่งนี้มาอย่างยาวนานแต่ก่อนจะไปถึงเกมในช่วงหัวค่ำวันนี้มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวรอบวันของปีศาจแดงแน่นอนว่าช่วงนี้คึกคักเป็นพิเศษเลยนะครับกับดีลผู้เล่นใหม่ป้ายแดงเบนจามิน เซสโก้ส่งตรงจากเครือเรดบูลหากไม่มีอะไรผิดพลาดบางทีเกมกับฟิออเรนติน่าช่วงหัวค่ำวันนี้แฟนบอลปีศาจแดงอาจได้โบนัส2เด้งไปพร้อมกันนอกจากวาระพิเศษการกลับบ้านของดาบิด เดแกอาแล้วก็อาจจะพ่วงด้วยโอกาสที่พวกเขาจะได้ทำการเปิดตัวแนะนำเบนจามิน เซสโก้ต่อหน้าแฟนบอลในสนามไปพร้อมกันในคราวเดียวซึ่งเป็นเพียงแค่การแนะนำให้แฟนๆได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับยังไม่สามารถลงสนามได้แน่นอนครับเพราะตามกำหนดการแล้วเจ้าตัวเดินทางจากเยอรมันมาเมื่อช่วงวันพฤหัสและตั้งใจจะตรวจร่างกายในช่วงวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ก็น่าจะไม่พลาดได้เห็นกองหน้าวัย 22 ปีรายนี้ออกมาทักทายแฟนๆในโรงละครแห่งความฝันสักเล็กน้อย ในช่วงก่อนเกมกับฟิออเรนติน่าจะเริ่มขึ้นนั่นเองครับ ขณะเดียวกันกระแสของลาสมุสฮอยลุนที่ได้รับเอฟเฟกต์โดยตรงจากการย้ายมาของเบนจามินเซสโกก็มีออกมาเป็นระลอกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะความเชื่อมโยงกับเอซีมิลานที่ให้ความสนใจอยากได้ไปล่าตาข่ายที่ซานซิโร่ ฟาบริซิโอโรมาโนอัปเดตข้อมูลคร่าวๆ อ้างถึงแหล่งข่าวที่เป็นวงในคนใกล้ชิดของตัวลาสมุสฮอยลุนยังคงยืนยันได้ถึงจุดยืนหลักของนักเตะที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองในชุดของปีศาจแดง รวมถึงตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกถึงการถูกคุกคามในการมาของเบนจามินเซสโกแต่มองในเชิงบวกที่ดีเสียด้วยซ้ำที่จะเกิดการแข่งขันที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นในตำแหน่งกองหน้าของทีมตอบประเด็นคำถามที่ว่าแล้วจุดยืนนี้มีการบอกกล่าวทางคนในสโมสรหรือไม่ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันนะครับว่าตัวนักเตะเองก็มีการแจ้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในสโมสรแล้วเช่นกัน ว่าเขานั้นยินดีและพร้อมจะสู้ต่อ ไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยกับการต้องแข่งแย่งตำแหน่งตัวจริง แต่ปัญหามันอยู่ที่จุดหนึ่งครับ นั่นคือทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับความใจสู้หรือว่าอยากอยู่ต่อของลาสมุสฮอยลุนเพียงปัจจัยเดียวนะครับ เพราะกรณีนี้หากสุดท้ายแล้วฝ่ายบริหารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมองว่าทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดต่อประโยชน์ในภาพรวมของทีม คือการระบายลาสมุสฮอยลุนออกไป เพราะในฤดูกาลหน้าทีมก็ลงแข่งขันแค่รายการในประเทศ 3 รายการเท่านั้น ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมี squad depth ลึกมากนัก อีกทั้งหากเชื่อมโยงกับคำสัมภาษณ์บางส่วนก่อนหน้านี้ของรูเบน อโมริมที่มีไว้ช่วง pre-season ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งเจ้าตัวเคยพูดเอาไว้นะครับว่านี่คือฤดูกาลที่ผมคิดว่ามันเหมาะมากๆ ในการวางรากฐานเนื่องจากเราไม่มีรายการแข่งขันระดับทวีป จากนั้นเมื่อถึงฤดูกาลต่อไปหมายถึง 2026-2027 เราจะมีความพร้อมมากขึ้นกับการต้องรับมือโปรแกรมแข่งที่ชุกชุม เพราะกว่าจะถึงตอนนั้นรากฐานวัฒนธรรมการทำงานของทีมถูกวางไว้หมดแล้วเราจะทำได้ดีต่อเนื่อง ส่วนตัวผมอยากมีทีมที่ขนาดเล็กและกระชับ กระชับมากพอที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตนเองนั้นมีความสำคัญ หากคุณมีผู้เล่นเยอะและมีเวลาเตรียมทีมแข่งสัปดาห์ละเกม ผู้เล่นหลายคนอาจจะไม่ได้ลงเล่น และเมื่อพวกเขาซ้อมก็จะซ้อมด้วยอารมณ์ขุ่นมัว ซึ่งก็จะนำไปสู่คุณภาพที่มันตกลงนั่นเอง นั่นคือบางวรรคบางตอนนะครับที่รูเบน อโมริมให้สัมภาษณ์เอาไว้ไม่ถึงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง จะเห็นได้ว่า keyword สำคัญคือการที่ทีมไม่มีโปรแกรมแข่งรายการยุโรปเกมที่น้อยลงย่อมไม่จำเป็นต้องมีจำนวนผู้เล่นมากมายจนทีมเทอะทะเกินไป เมื่อนำชุดแนวคิดดังกล่าวมาสวมทับกับสถานการณ์ตำแหน่งกองหน้าของปีศาจแดงในวันนี้ ที่มีตัวเป้าสไตล์ใกล้เคียงกัน 2 คน นั่นคือลาสมุสฮอยลุนกับเบนจามินเซสโกแถมยังมีหน้าเป้าทางเลือกอีกถึง 3 คน นั่นก็คือโจชัวเซิร์กซี่และมาเตอุสกุนยารวมไปถึงไบรอันเอบูโมที่สามารถหมุนมาเล่นตำแหน่งนี้ได้ ตัวเลือกที่มีกับโปรแกรมแข่งขันที่ไม่ได้เยอะ จนรองรับหรือจำเป็นต้องมีจำนวนเยอะขนาดนั้น จึงชัดเจนนะครับว่ามันไม่สอดคล้องกัน และทำให้ความเป็นไปได้ที่ฝ่ายบริหารของปีศาจแดงจะมองหาทางออกให้กับลาสมุสฮอยลุนในช่วงตลาดรอบนี้ มันจึงมีน้ำหนักชวนให้เชื่อว่าอาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆครับ กลับมาที่ข้อมูลของฟาบริซิโอ โรมาโนครับยังระบุในส่วนของเอซีมิลานด้วยเช่นกันนะครับว่าทางนั้นเองเนี่ยเขามีการหยิบชื่อของลาสมุสฮอยลุนขึ้นมาพิจารณาอย่างจริงจัง และหวังจะอาศัยสายสัมพันธ์อันดีที่พวกเขามีกับตัวกลางเจรจา ให้เป็นสะพานทอดไปยังความเป็นไปได้ที่จะโน้มน้าวผู้เล่นให้ไปชุบตัวใหม่ที่อิตาลี ส่วนรูปแบบการทำดีลค่อนข้างตรงกันจากหลายสื่อครับ คือไม่น่าจะเป็นการซื้อขาดทันที แต่จะเป็นการเช่ายืมแบบมีค่าเช่าให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจำนวนหนึ่ง พร้อมออปชั่นซื้อขาดในปีหน้า กับการที่หากเอซีมิลานจะยืมจริง ก็ต้องรับผิดชอบค่าเหนื่อยนักเตะเต็มจำนวนไปด้วย เพราะหากปล่อยยืมแบบที่ยูไนเต็ดยังรับผิดชอบค่าเหนื่อยอยู่ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับพวกเขา เนื่องจากตัวเลขรายจ่ายในส่วนค่าเหนื่อยต่อปีของลาสมุสฮอยลุนสามารถประหยัดได้ถึงปีละเกือบ 10 ล้านปอนด์เลยทีเดียว แล้วก็จะมีความคิดเห็นของไซมอนสโตนคนข่าว BBC นะครับที่มีต่อประเด็นอนาคตของลาสมุสฮอยลุนหลังการมาของเบนจามินเซสโกโดยเนื้อหาระบุไว้ว่าส่วนตัวผมคิดว่านี่คือสัญญาณว่าลาสมุสฮอยลุนนั้นไม่ใช่ตัวจริง หลายคนบอกว่าการเก็บลาสมุสฮอยลุนไว้น่าจะดีกว่าปล่อยออกไป เพราะเขามีผลงานช่วงปรีซีซั่นที่ดีทำประตูได้ แต่ผมคิดว่าทุกคนก็รู้ดีครับว่าโอกาสที่เขาจะย้ายทีมมันเปิดอยู่ หลังเกมกับบอร์นมัธมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นจากการที่ลาสมุสฮอยลุนพยายามหานักข่าวในโซนสื่อเพื่อจะให้สัมภาษณ์ว่าเขาต้องการอยู่สู้ต่อไป ผมบอกว่ามันแปลกเพราะว่าปกติไม่มีผู้เล่นคนไหนอยากดิ่งมาหานักข่าวหลังเกมกันสิ่งที่เขาพูดก็เป็นสิ่งที่คิดทำได้ แต่คำถามคือผู้เล่นที่ยูไนเต็ดมีในตอนนี้ โอกาสที่ลงเล่นของลาสมุสฮอยลุนนั้นจะมีบ่อยแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานะที่ทีมสามารถระดมทุนจากการขายเขาออกไปได้ ทีมซื้อเขามา 72 ล้านปอนด์ ยูไนเต็ดอาจจะต้องระมัดระวังการขายไม่ให้ขาดทุน จากราคาซื้อมากนักก็จริง แต่พูดตามตรงนะครับ ผมไม่เห็นเหตุผลใดเลย ที่ยูไนเต็ดจะต้องเก็บเขาไว้กับทีมต่อหลังจากการมาของเบนจามินเซสโก ยูไนเต็ดดึงลาสมุสฮอยลุนมาในฐานะกองหน้าดาวรุ่งที่หวังจะขุนพัฒนาฝีเท้าให้เก่งขึ้น แต่ตอนนี้พวกเขากลับดึงเบนจามินเซสโกที่เป็นกองหน้าในแนวทางใกล้เคียงกันเข้ามากองหน้าอายุน้อยที่ต้องพัฒนาฝีเท้า ส่วนตัวผมเชื่อว่าความชัดเจนจะถูกแจ้งให้ลาสมุสฮอยลุนทราบในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแน่นอน และผมจะแปลกใจมากถ้าหากเขายังได้ไปต่อหลังจากตลาดรอบนี้ปิดทำการ ก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับ เพราะตอนนี้อนาคตของลาสมุสฮอยลุนยังคงเป็นเพียงเรื่องราวในกระแสข่าวเท่านั้น การติดต่อจริงจังยังไม่มีเกิดขึ้น ยกเว้นเพียงคำอ้างของนักข่าวที่พูดถึงการที่เอซีมิลานมีการพูดคุยกับตัวแทนฝั่งนักเตะไปบ้างแล้วบางส่วนเท่านั้น ขณะที่ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคาร์ลอส บาเลบา มิดฟิลด์เนื้อหอมของไบรตันที่อยู่ในความสนใจของปีศาจแดง อ้างอิงข้อมูลจากฟาบริซิโอ โรมาโน ย้ำท่าทีของปีศาจแดงที่น่าสนใจคือพวกเขาให้น้ำหนักกับผู้เล่นรายนี้ไว้สูง ตรงๆก็คืออยากได้จริงจังครับ แต่กระนั้นก็เข้าใจถึงความยากที่จะดำเนินการให้เกิดขึ้นในช่วงตลาดรอบนี้ เนื่องจากจุดยืนที่แข็งกร้าวของไบรตันซึ่งไม่อยากขายผู้เล่นออกไปในช่วงตลาดรอบนี้ ส่วนตัวนักเตะเองก็นิ่งสงบและให้ความเคารพในจุดยืนของต้นสังกัด แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสการย้ายหากว่ามันเกิดขึ้นจริงในตลาดรอบนี้ แม้ปีศาจแดงจะไม่ได้เล่นรายการระดับทวีปก็ตาม ขณะที่ ESPN อ้างว่าด้วยความที่ไบรตันไม่อยากขายผู้เล่นรายนี้ออกไปในตลาดรอบปัจจุบันจริงๆ พวกเขาจึงตัดสินใจอัพตัวเลขค่าตัวของนักเตะรายนี้ขึ้นไปอยู่ที่ 104 ล้านปอนด์เพื่อที่จะได้เป็นการไม่ให้เสียผู้เล่นออกไป แต่หากปีศาจแดงคิดจะแมทกับตัวเลขดังกล่าวจริงๆ ก็คงต้องให้เกิดขึ้นเท่านั้น อารมณ์ตรงนี้คงประมาณว่าถ้ายูไนเต็ดจะบ้าถึงขั้นยื่นซื้อตามตัวเลขที่ไบรตันเซตไว้ พวกเขาก็พร้อมจะบ้าด้วยการปล่อยให้อะไรทำนองนั้นนั่นแหละครับ แต่หลักๆแล้วนะครับในหน้าสื่อบางสำนักเองก็ยังยืนยันถึงกระบวนการพูดคุยภายในที่ยังคงดำเนินอยู่ และบางสำนักเองยังรายงานถึงขั้นว่ายูไนเต็ดเชื่อว่าพวกเขาน่าจะสามารถระดมเงินเพื่อมาซื้อคาร์ลอส บาเลบาได้อยู่นะครับแต่ตัวเลขคงไม่น่าจะถึงหลักร้อยล้านปอนด์หลักๆแล้วดีลนี้ทุกสื่อรายงานตรงกันตัวผู้เล่นเปิดกว้างกับโอกาสย้ายทีมแต่กุญแจสำคัญที่จะไขเรื่องราวให้ดำเนินต่อไปได้ก็คือการเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับไบรตันหากบรรลุข้อตกลงกันในส่วนระหว่างสโมสรได้ทุกฝ่ายวิเคราะห์นะครับว่าตัวคาร์ลอส บาเลบาเองก็พร้อมย้ายแน่นอนถึงต่อให้ปีศาจแดงจะไม่มีเกมระดับทวีปให้โชว์ฟอร์มในซีซั่นหน้าที่จะถึงนี้ก็ตามด้านความคืบหน้ากรณีอนาคตของอเลฮันโด กานาโชรอบวันที่ผ่านมารายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดสัญญาส่วนตัวระหว่างนักเตะกับเชลซีโดยคนข่าวรายนี้ใช้คำในข่าวคือเป็นที่เข้าใจกันว่ามีการพูดคุยตกลงกันได้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วแบบ 100% ที่เหลือจึงมีเพียงแค่การเจรจากันระหว่างเชลซีกับยูไนเต็ดเท่านั้นซึ่งการเจรจาระหว่าง2สโมสรเชื่อว่าจะตามมาในเร็วๆนี้แต่เคสนี้อย่างที่เรามักรายงานไว้เสมอครับจุดยืนของปีศาจแดงก็คือต้องได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า 40-50 ล้านปอนด์แต่ฝั่งเชลซีนั้นน่าจะใช้กลยุทธ์ดึงเวลาการเจรจาเพื่อบีบให้ค่าตัว drop ลงมาที่ 30 ต้นๆจนถึง 30 ปลายๆให้ได้ปิดท้ายที่วาระน่ายินดีอีกหนึ่งวาระจากรอบวันที่ผ่านมาของปีศาจแดงในการเปิดฐานบัญชาการแคริงตันฉบับปรับปรุงอัปเกรดใหม่ในส่วนของอาคารทีมขายบนค่าใช้จ่ายร่วม 50 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนเงินส่วนหนึ่งจากก้อนใหญ่ราว 224 ล้านปอนด์ที่เซอร์จิม แรดคลิฟใส่เข้าไปในช่วงปีที่แล้วไม่ใช่แค่ตัวอาคารและภายในที่ทันสมัยขึ้นหรือว่าดูโอ่อ่ามากยิ่งขึ้นนะครับแต่ยังมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่อัปเดตเทคโนโลยีทันสมัยต่างๆและอุปกรณ์ในการช่วยอำนวยการฝึกซ้อมและด้านโภชนาการที่ยกระดับขึ้นและส่วนหลักๆคือการเนรมิตสภาพแวดล้อมที่สดใหม่ให้กับผู้เล่นสามารถใช้เวลาร่วมกันภายในแคมป์นี้ได้มากกว่าที่ผ่านมาโอมาเบราดา CEO ของทีมระบุว่านี่ถือเป็นโปรเจกต์สำคัญในแง่ของเป้าหมายการรวมทุกภาคส่วนขององค์กรให้เกิดวิสัยทัศน์ร่วมหนึ่งเดียวเราตั้งใจนำทีมงานและผู้เล่นใกล้ชิดกันให้มากยิ่งขึ้นบนสภาพแวดล้อมที่ยกระดับดีขึ้นเราตั้งใจจะสร้างวัฒนธรรมการทำงานร่วมไม้ร่วมมือให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดก็ถือเป็นการเตรียมเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆให้เป็นนิมิตหมายอันดีว่าหลังจากนี้สโมสรจะมีแต่สิ่งดีๆยิ่งขึ้นไปตามมาเรื่อยๆไม่ให้แฟนบอลต้องเหนื่อยกับผลงานที่เลวร้ายและภาวะความไม่เป็นมืออาชีพที่เคยปกคลุมสโมสรแห่งนี้มาอย่างยาวนานหลายปี